สวัสดีค่ะ ซ่อมสร้างยางป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะพามาชมนะคะ มีสินค้ามาลงใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะคือยางดันลอปไซส์ สองสองห้าทับเจ็ดสิบทับสิบเจ็ด ค่ะ ยางไซส์นี้นะคะสามารถใส่แทนไซส์ สองสองห้าทับหกห้าทับสิบเจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นไซส์ สองสามห้าทับหกห้าทับสิบเจ็ด ค่ะ รถทรง เอช อาร์ วี ใส่ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยต่างๆนะคะ ที่อยาก up level เป็นขอบ สิบเจ็ด สามารถใส่ยางเบอร์นี้ได้พอดีเลยค่ะ ไม่ติดซุ้มล้อนะคะ ราคาถูกมากๆด้วย ตัวนี้เป็นตัวดันลอปนะคะ เส้นสีแจ่มคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สนใจแม็กยางสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ เส้นสีแจ่มคมทุกเส้นค่ะ เดี๋ยวจะมีรีวิวลูกค้าพี่ๆชมนะคะ นี่รถทรงนี้ก็ใส่พอดีค่ะ ลูกค้าที่เคยใส่ สองสองห้า ใส่ได้เลยนะคะ เลี้ยวไม่ติดแน่นอนค่ะ อันนี้คือเป็นรีวิวลูกค้านะคะ ที่เคยใช้บริการจากทางร้านค่ะ เอามาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆดูนะคะ ยกชุดอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ใส่ถ่วงฟรีจ้า แล้วพบกันนะคะ